เข้าใจแล้วครับคุณอยากให้สคริปต์นี้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยทั้งหมดใช่ไหมครับ ผมจะแปลและปรับโทนให้เป็นสคริปต์ YouTube แบบเล่าเรื่อง เจ็ดร้อย คำพร้อม hook สามสิบ วินาทีและ intro ช่อง GearHub ในสไตล์ภาษาไทย ขีดขีดขีด คุณเคยจินตนาการไหมว่าจะได้ยืนอยู่ตรงหน้าอสูรรบเหล็กที่โด่งดังที่สุดในสงครามโลกครั้งที่สอง ได้ยินเสียงเครื่องยนต์คำรามและเห็นมันเคลื่อนที่ต่อหน้าต่อตาคุณ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ความฝันนั้นจะกลายเป็นจริง เพราะ The Tank Museum ที่เมืองบอฟอวิงตันประเทศอังกฤษจะจัดงาน Tiger Day อีกครั้งเปิดโอกาสให้ผู้คนจากทั่วโลกได้เห็นรถถัง Tiger I ตัวจริงที่ยังวิ่งได้หนึ่งในยานเกราะหายากที่สุดในประวัติศาสตร์โลกทหาร วันนี้ GearHub จะพาคุณไปเจาะลึกทุกมุมตั้งแต่ความสำคัญของรถถังเสือร้ายคันนี้ ไปจนถึงกิจกรรมภายในงานและราคาบัตรเข้าชมที่คุณควรรู้ สวัสดีครับ นี่คือ GearHub ช่องที่พาคุณไปพบกับเรื่องราวเทคโนโลยีทางการทหารและประวัติศาสตร์ยานเกราะจากทั่วโลก ถ้าคุณหลงใหลในโลกของรถถังอากาศยานและอาวุธยุทโธปกรณ์อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากเราเอาล่ะครับไปทำความรู้จัก Tiger Day สองพันยี่สิบห้า กันเลย Tiger Day เป็นงานพิเศษที่จัดขึ้นเพียงไม่กี่ครั้งต่อปี และกลายเป็นจุดหมายปลายทางสำคัญสำหรับคนรักรถถังทั่วโลก ไฮไลท์ของงานอยู่ที่ Tiger หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด รถถัง Tiger I เพียงคันเดียวบนโลกที่ยังคงใช้งานได้จริง รถถังคันนี้ถูกกองทัพอังกฤษยึดได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ที่แอฟริกาเหนือและปัจจุบันได้รับการบูรณะและเก็บรักษาไว้อย่างดีที่ The Tank Museum ใน Tiger Day สองพันยี่สิบห้า ผู้เข้าชมจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์เมบัคอันทรงพลังของ Tiger หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ได้เห็นการเคลื่อนไหวของมันในสนามสาธิต และสัมผัสใกล้ชิดกับยานเกราะที่เคยสร้างความหวาดกลัวในสนามรบสงครามโลกครั้งที่สอง แต่งานไม่ได้มีเพียงแค่เสือร้ายเท่านั้น ยังมีรถถังชื่อดังรุ่นอื่นๆ เช่นเชอร์แมน พันเซอร์รวมถึงยานเกราะยุคใหม่ที่จะมาแสดงโชว์เปรียบเทียบวิวัฒนาการของเทคโนโลยีการรบ นอกจากการสาธิตการวิ่งจริงแล้วภายในงานยังมีการเสวนาจากผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ การจัดแสดงภายในพิพิธภัณฑ์ที่เต็มไปด้วยข้อมูลลึกซึ้ง และโอกาสพบปะนักประวัติศาสตร์ทหาร รวมถึงถ่ายภาพใกล้ชิดกับรถถังหายากที่ไม่อาจเห็นได้ในที่อื่น แล้วราคาบัตรเข้าชมล่ะ สำหรับ Tiger Day สองพันยี่สิบห้า บัตรเข้าชมผู้ใหญ่มีราคาเฉลี่ยราว ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปอนด์ส่วนเด็กและเยาวชนจะมีส่วนลดราคาจะอยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ปอนด์และสำหรับผู้ที่อยากได้ประสบการณ์พิเศษ ก็มีบัตร วี ไอ พี ที่รวมสิทธิ์เข้าโซนชมโชว์แบบพิเศษ ที่นั่งสงวนและบางแพ็กเกจยังเปิดโอกาสพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญของพิพิธภัณฑ์ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ขึ้นอยู่กับสิทธิพิเศษที่เลือก สิ่งที่ควรรู้คือบัตรเข้าชมขายหมดเร็วมาก เพราะงานนี้ดึงดูดคนรักรถถังจากทั่วโลก และรายได้บางส่วนจากการขายบัตรยังถูกนำไปใช้ดูแลรักษา Tiger หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด และยานเกราะเก่าหายากอื่นๆ เพื่อคงอยู่ให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ต่อไป สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า งาน Tiger Day ยังมีการขยายโซนใหม่เช่นโซน Interactive ให้ลองสัมผัสประสบการณ์เสมือนจริง simulation สนามรบ และนิทรรศการชั่วคราวที่เล่าเรื่องบทบาทรถถังในสงครามโลกครั้งที่สอง บอกได้เลยว่ามันไม่ใช่แค่การชมรถถัง แต่เป็นการเดินทางข้ามเวลาไปเรียนรู้และสัมผัสประวัติศาสตร์ ใครที่วางแผนจะไปชมงานควรจองบัตรล่วงหน้าผ่านออนไลน์และเตรียมที่พักใกล้เมืองบอฟอวิงตัน เพราะในช่วงงานโรงแรมแถวนั้นจะเต็มอย่างรวดเร็ว Tiger Day จึงไม่ใช่เพียงแค่งานโชว์รถถัง แต่มันคือประสบการณ์ที่เชื่อมอดีตกับปัจจุบัน เป็นบทเรียนจากสงครามและวิวัฒนาการทางเทคโนโลยีการทหารที่หาดูไม่ได้จากที่ไหน แล้วคุณล่ะอยากไปเห็น Tiger หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ด้วยตาตัวเองสักครั้งไหม คอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคุณคิดอย่างไร และคุณจะยอมเดินทางไปอังกฤษเพื่อสัมผัสงานนี้หรือเปล่า นี่คือ GearHub หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแล้วพบกันใหม่ในตอน